สวัสดีครับ จากคลิปแรกเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ vivo จึงอยากลองยี่ห้ออื่นดูบ้าง วันนี้จึงนำเสนอ เปลี่ยนจอมือถือ EP 2 ซัมซุง A71 แต่ก่อนรับชม กรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วเรามารับชมคลิปกันเลย ครับ นี่ Samsung Galaxy A71 จอไม่แตก แต่เจ้าของบอกเครื่องสีหน้าจอเพี้ยน จึงอยากเปลี่ยน นี่ครับจอใหม่ A71 พร้อมของแถมตามเคย อันดับแรกปิดเครื่อง แล้วถอดถาดซิมออก จากนั้นถอดฝาหลัง รุ่นนี้นานแล้วกาวเลยไม่แน่นเท่าไหร่ สำเร็จ เปิดออกมาแล้วครับ ขอปูผ้ากันเศษอุปกรณ์หล่นจะได้มองเห็นนะครับ ต่อมาไขน็อตทุกตัวด้านหลัง ขอเปลี่ยนไขควงให้ถนัดมือ ไขน็อตเพื่อนำฝาครอบออก ตรงนี้สายแพรแบตเตอรี่ครับ แกะออก ตรงนี้สายแพรจอ ก็แกะออกครับ ต่อมาแกะหน้าจอต้องใช้อุปกรณ์ที่แถมมาช่วยแงะ เลาะไปรอบๆเครื่อง ค่อยๆเลาะไปเรื่อยๆ ช้าๆ ไม่ต้องรีบ หลุดแล้ว นำจอเก่าออก จากนั้นทำความสะอาดเอาเศษกาวเก่าออกให้หมด ตามขอบด้วย จากนั้นหยอดกาวพอประมาณไม่ต้องเยอะ แค่พออยู่ จอใหม่ นำมาใส่ครับ สอดสายแพรเข้าไปก่อน จากนั้นประกบจอให้เรียบร้อย ตรวจดูขอบข้างๆให้รอบ และเสียบสายแพรจอ แล้วเสียบสายแพรแบต สวมกรอบปิด ลองเปิดเครื่อง ติดแล้วครับ รอประมวลผลเครื่อง จอเปิดแล้วครับ ทดสอบหน้าจอ กดเบอร์โทร ใช้ได้ปกติ จากนั้นปิดเครื่องครับ เสร็จแล้วใส่น็อตกลับเข้าไปทุกตัว หยอดกาวฝาครอบหลัง เหมือนเดิม หยอดนิดหน่อย ประกบฝาครอบหลัง แล้วรัดหนังยางสัก 3-4 เส้น รอกาวแห้ง ใส่ถาดซิม เปิดเครื่อง เสร็จแล้วครับ ครับ สุดท้ายท้ายสุด ตามธรรมเนียม รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ และขอขอบคุณที่กรุณารับชมคลิปกันจนใกล้จบ ถ้ามีความคิดเห็นหรือติชม อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันเข้ามานะครับ หรือจะแนะนำก็คอมเมนต์กันเข้ามา ส่วนคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ